สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเรามาชมคลิปกันมาดูในเรื่องของ Pick a Deck วันนี้มีสอง deck ให้เลือกว่าจะเลือก deck ไหนเนาะ deck ที่หนึ่งคืออันนี้นะคะสีดำ deck ที่สองคืออันนี้นะคะที่เป็นรูปพระอาทิตย์มาดูกันว่าทั้งสอง deck จะบอกอะไรกับคุณบ้างหัวข้อก็คือกว้างๆเลย ดูซิว่าไพ่แต่ละสำรับอยากจะบอกอะไรกับคุณไปดูกันสำหรับ deck ที่หนึ่งก่อนนะคะโอเค อันนี้ขอเก็บไว้ก่อน deck ที่สอง สำหรับ deck ที่หนึ่ง เช่นเดิม ขอเช็คพลังงานของคนที่เลือก กองที่หนึ่ง เนาะ Pick a deck กองที่หนึ่ง คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ The World Five of Pentacles Six of Cups ฟังมองว่าคนที่เลือกกองที่หนึ่งเนาะฟังรู้สึกว่าคุณได้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนะคุณได้ผ่านช่วงเวลาที่คุณที่คุณโศกเศร้าคุณขาดแคลนคุณไม่มีกำลังใจ คุณขัดสนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักคุณถูกแบบ เอ่อ ทอดทิ้งให้ ให้คุณต้องเผชิญหลายๆเรื่องอยู่ คนเดียว แล้วคุณก็หาทางออกไม่ได้ ว่า คุณจะควรจะจัดการเรื่องนั้นยังไงแต่ฟังมองว่าคุณได้ผ่านจุดนั้นมาแล้วอ่ะคุณได้คุณได้ผ่านจุดนั้นมาเพราะว่าสุดท้ายเนี่ย คุณได้รับกำลังใจคุณได้รับการช่วยเหลือคุณได้เติมเต็มในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าไม่มีใครเหลียวแลคุณเพราะจริงๆแล้วเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ย ฟังรู้สึกว่าคุณบริบูรณ์คุณรู้สึกฟังรู้สึกว่าคุณสมบูรณ์แล้ว คือ คุณอาจจะมีความคิดลึกๆในแง่ที่ว่าเออคุณเหมือนจะยังไม่โอเค ยังรู้สึกว่าคุณยากลำบาก และฟังก็เข้าใจว่าคุณต้องผ่านสิ่งที่ยากลำบากมากๆมาแน่ๆเลยในในอดีตหรือว่าก่อนหน้านี้หรือเมื่อเร็วๆนี้ที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ฟังฟังมองว่าคุณน่ะสถานการณ์ปัจจุบันน่ะคุณกำลังคลี่คลายและมุ่งสู่สิ่งที่มันมีความสุขทำให้คุณ happy โดยการที่มันมีครอบครัว support มีคนที่มาช่วยเหลือมีคนที่หยิบยื่น ความช่วยเหลือมาให้คุณเนาะ คุณกำลังดีขึ้นนะคะในสถานการณ์ปัจจุบันโอเคทีนี้มาดูต่อสิว่าสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งไพ่อยากบอกอะไร โอเคไพ่อยากบอกอะไร Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญ Five of Cups Ace Ace of Swords Ace of Swords ไพ่กำลังจะบอกคุณว่า คุณไม่ต้องเป็นห่วง ความรู้สึกของคุณที่คุณมันความรู้สึกแบบเฟลล้มเหลวของคุณน่ะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่พอใจ แต่จริงๆอ่ะคุณมันยังมีสิ่งอื่นๆที่ที่มันดีแล้วมันเป็นรากฐานที่ไปต่อได้อยู่นะ คุณอาจจะโฟกัสในสิ่งที่คุณล้มเหลวและผิดหวังมาก่อนหน้านี้ คุณอาจจะโฟกัสในสิ่งที่คุณคาดหวังแล้วมันได้แค่เหมือน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย แต่คุณอย่าลืมนะ ว่ามันได้ตั้ง แปดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยมันก็ยังมีอะไรที่มันได้ดั่งใจคุณบ้าง ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ก็เลยบอกว่าคุณคุณอย่าคุณอย่าผิดหวังอย่าไปเฟลกับมันนานมากนัก แล้วคุณลองมองดูว่ามันมีคนที่คอยช่วยเหลือ คนที่คอย support คนที่ให้กำลังใจ และคนที่พยายามจะให้คุณไปต่ออยู่นะ และสุดท้ายเนี่ย ความไม่ชัดเจนต่างๆ ความไม่ความไม่แน่นอนต่างๆ มันจะนำพา ความชัดเจนมาสู่คุณ คือพูดง่ายๆคือปัจจุบันนี้คุณอาจจะรู้สึกไม่ชัดเจน รู้สึกว่าแล้วมันจะยังไงต่ออะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอะแล้วยังไงอะฉันมองไม่รู้มองไม่เห็นทางออก คุณจะชัดเจนขึ้นนะ คุณจะเจอคำตอบของคุณว่าคุณจะควรจะไปทางไหน จะมีคนช่วยให้คุณได้รับคำตอบนั้น จะมีคนช่วยให้คุณได้เคลียร์ได้มีเหมือนแบบ vision ที่ชัดเจนว่าโอเค next ฉันไปเส้นนี้แหละประมาณนี้นะ คุณจะมีความมั่นคงนะ มีความมั่นคงทางอารมณ์มากขึ้นนะ คุณจะมีความเหรอ เข้าอกเข้าใจในเรื่องของของสิ่งที่มันเป็นไปมากขึ้น คุณจะคริสตัลเคลียร์มากขึ้นกับว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะ ที่ผ่านมาฉันเสียใจเพราะอะไรนะ แล้วฉันข้ามผ่านจุดนั้นมาได้ยังไงนะ มันเหมือนว่าคุณจะได้เห็นสิ่งนั้นน่ะ คุณจะได้เห็นสิ่งนั้น แล้วมันจะชัดเจนขึ้น แล้วคุณจะไปต่อได้ move on ได้ คุณจะไปต่อได้อย่างดีเลยนะ คุณจะไปต่อได้แบบนิ่งๆเลย ไม่เขวแล้วอะพูดง่ายๆตอนนี้มีเขวมีแบบ สายไปสายมา แต่คุณจะมีความหนักแน่นมั่นคง และไม่เขวอีกต่อไป เนาะตอนนี้ไพ่แค่อยากให้คุณมองในสิ่งที่ดีที่มีอยู่นะคะ มองแสงสว่างที่มันส่องลงมา ตอนนี้มันมีนะ มันมีช่องทางนั้นอยู่ มีคนคอยช่วยเหลือ คอยให้การสนับสนุนอยู่ direction ใดๆเนี่ย มันจะมาหาคุณนะ ฟังมองว่า คุณอาจจะต้อง เพ่งมองมันนิดนึง มันมาแหละ มันมาแล้วแหละ แต่คุณอาจจะยังมองไม่เห็นตอนนี้ เพราะว่าคุณกำลังโฟกัสอยู่กับความรู้สึกที่แย่ๆ หรือว่าความรู้สึกที่ไม่ดี หรือความ fail ของคุณอยู่เนาะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งฟังว่ามันเป็นเรื่อง emotional ของคุณล้วนๆความจริงเนี่ย เรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้น หรือว่าเรื่องที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมันไม่ได้มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ มันสามารถที่จะทำให้ดีขึ้นได้ ให้กำลังใจตัวเองเข้าไว้นะ ให้กำลังใจตัวเองเข้าไว้ไม่มีใครทำให้คุณฮึดได้เท่ากับตัวคุณเองเนาะจริงๆ โอเคมาดูซิ นี่ไงคุณจะ คุณจะเอาชนะทุกอย่างได้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลย ไม่ว่าจะมีกี่ไม้เท้ามา ฟาดฟันคุณเนี่ยคุณก็ยังยืนหยัดนะต่อสู้กับปัญหาต่อสู้กับงานต่อสู้กับโปรเจกต์อะไรต่างๆที่มันรุมเร้า มารุมมาตุ้มมรสุมเข้ามาหาคุณคุณจัดการได้แล้วคุณจะนิ่งด้วยมันเหมือนประมาณว่าพอคุณได้ค้นพบแล้วเนี่ยว่าคุณทำอะไรได้ศักยภาพของคุณเนี่ย คุณจะนิ่งเลยกลายเป็นว่าอะไรก็มาเถอะ ไม่หวั่น จัดการได้ มาชัวร์ เคลียร์ไปทีละเปาะจัดการไปทีละปมและทำได้ทุกปมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมั่นใจในตัวเองนะคะสติดีๆนะไพ่ใบนี้ก็อาจจะบอกว่าถ้าคุณเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธิอยู่แล้วช่วงนี้ก็อาจจะต้องนั่งสมาธิกำหนดลมหายใจหรือเอ่ออยู่กับลมหายใจหรือหรือมีสติให้มากๆคืออย่าไป emotional กับเรื่องอะไรที่เข้ามาโอเคเข้าใจว่าพอมันมาปุ๊บคุณสมมุติขึ้นปั๊บอย่างเงี้ย แต่คุณรู้ตัวคุณรู้ตัวแล้วคุณก็ลงแล้วก็ใช้สติใช้เหตุผลในการจัดการเรื่องนั้นอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะก็คุณทำได้เพราะว่าคุณทำอยู่แล้วไอ้เรื่องของการจัดการอารมณ์ควบคุมสติหรือกำหนดลมหายใจหรือทำสมาธิคุณมีสมาธิอยู่แล้วพยายามโฟกัสให้มากๆในสิ่งที่คุณจะจัดการเนาะโฟกัสในเชิงที่มันเป็นเหตุเป็นผลมากกว่าโฟกัสในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกต่อเรื่องนั้นๆนะคะวันนี้ขอบคุณมากสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะขอให้คุณผ่านพ้นทุกๆอย่างไม่ว่าจะเจออะไรขอให้คุณผ่านมันได้ด้วยดีแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะมาดูค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ดูว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สองเด็กที่สองในวันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณโอเคไปเราเลือกสำหรับนี้นะคะ พิกซี่ โอ้ยวันนี้น้องหมากวนมากเลยเป็นอะไรอ่ะฮึ ลูก มาดูกันค่ะคนที่เลือกไพ่กองที่สอง Ace of Coins The Devil The World โอ้ยทั้งสองกองนี่มี The World เหมือนกันเลยนะใช่ไหมใช่ โอเค คนที่เลือกไพ่กองที่สองตอนนี้เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงซิ คนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคุณนี่นะเป็นคนที่ เอ่อ ทำงานด้วยความรู้ความสามารถเป็นพิเศษเฉพาะทางอะฟังว่าคุณอาจจะมีอาชีพอะไรบางอย่างที่เป็นอาชีพที่เป็น professional เนาะใช้คำว่าอะไรดี เป็นอาชีพที่ต้องใช้ทักษะเฉพาะทางของคุณน่ะ คุณเป็นคนขยันมาก คุณเป็นคนที่เหมือนขยันหาตังค์หาเงินเก่ง แล้วคุณใช้ความรู้ความสามารถพิเศษเฉพาะทางของคุณนะฟังมองว่า Ace of Coin เนี่ยมันเป็นเรื่องของการหาเงินมาได้ด้วย ด้วยทักษะและฝีมือ คุณอาจจะเป็นนักกายภาพบำบัดเหรอ เป็นช่างสักเหรอ เป็นช่างไม้เหรอ อะไรประมาณอย่างเงี้ย คือมันเป็นทักษะที่เป็น specialist อ่ะอืม เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัจจุบันนี้คุณสามารถหารายได้ได้เยอะนะ จากความสามารถของคุณเองเนาะ แล้วก็จาก passion ด้วย คุณเป็นคนที่โอ๊ยตายแล้ว มันจะ ปิดจะทันไหมเนี่ยตอนนี้ ปิดไว้ก่อน เห็นน้อยๆ คุณเป็นคนที่มี passion ด้วย คุณทำมันด้วย passion น่ะ มันคุณเป็นคนทำงานที่เป็นงานฝีมือ หรือว่างานที่ต้องใช้ความความ specialist และทำมันด้วย passion ทำมันด้วยความที่คุณรักมันจริงๆ ก็จริงอ่ะ สมมุติ let's say ถ้าเกิดคุณเป็นช่างสักอย่างเงี้ย ถ้าคุณไม่รักมันไม่มี passion ในมัน คุณก็คงทำมันแล้วนำมันมาเป็นส่วนที่หารายได้ไม่ได้อะนะ ฟังว่าปัจจุบันเนี้ยคุณทำสิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหรืออะไรก็ตาม คุณทำทุกอย่างด้วย passion มากๆนะตอนนี้นะทำทุกอย่างด้วยความรู้สึกอยากจะทำมันจริงๆ หลงไหลในมันจริงๆ แล้วมันก็สามารถทำให้คุณได้ ผลประกอบการถ้าไม่ใช่เงิน มันก็จะเอินด้วยความรู้สึกดีๆมาให้คุณเอ่อให้ ให้ผลประโยชน์อะไรกับคุณบางอย่างอะถ้าไม่ใช่ในแง่ของของเอ่อทรัพย์สินหรือตัวเงิน ในที่นี้เนี่ย รายได้มันก็อาจจะหมายถึง income มันอาจจะหมายถึงอะไรบางอย่างที่กลับเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกโอเคเติมเต็มคุณเนาะ The World ขึ้นมาคุณบริบูรณ์อยู่แล้วอะคุณได้ทำในสิ่งที่รัก คุณได้จัดการในสิ่งที่ชอบ คุณมีความ specialist มีคนเข้ามาออขอคำแนะนำขอคำปรึกษากับคุณ ด้วยความที่คุณเป็น specialist นี่แหละ แล้วคุณก็ happy ในสิ่งที่ทำมากๆ ฟังรู้สึกว่าตอนนี้คุณมีความสุขดีเลยอะถ้ามองแล้วเนี่ย รู้สึกว่าเพียงแต่ว่าคุณอาจจะทำงานหนักอะเออแต่ว่ามันเป็นงานหนักที่ฉันอยากจะทำอะเนาะ มาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองมาค่ะ Temperance ว้าว Temperance Ten of Swords และ Ten of Coins ว้าว การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ Temperance ขึ้นมาไพ่อาจจะบอกว่าคุณอาจจะมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง คุณอยากจะจบอะไรบางอย่างหรือเปล่าตอนนี้ ถ้าเป็นเรื่องงานคุณอาจจะ ยุติโปรเจกต์หนึ่งแล้วอยากจะสร้างโปรเจกต์ใหม่ เริ่มโปรเจกต์ใหม่หรือเปล่า หรือว่าคุณ คุณ กำลัง พึ่ง พึ่งย้ายงาน เพิ่งออกจากงาน เพิ่งจบจากงานเก่า เพิ่งจบจากสิ่งเก่า หรือคุณเพิ่งเปลี่ยนสถานะ จากอะไรบางอย่างมาเป็นอะไรบางอย่างเนี่ย เปลี่ยนสถานะของตัวเอง ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก อาจจะเปลี่ยนสถานะจาก จบสถานะเดิม เริ่มสถานะใหม่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณเนี่ย ไพ่บอกว่าไม่ต้องกลัวเลย คุณมี Ten of Coins นะ คุณจะมีความมั่งมีมั่งคั่งนะ คุณจะมั่งคั่ง คุณจะมีกินมีใช้ คุณจะเติมเต็มความสุขของคุณได้ ด้วยสิ่งที่คุณได้หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณน่ะ เอามาเติมเต็มความสุขของคุณ ครอบครัวของคุณสนับสนุนคุณอย่างดีนะ คุณมีกำลังใจที่ดีนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นมันจะทำให้คุณจบจากความเจ็บปวด จบจากความเศร้า ความมืดมิดของเรื่องอะไรบางเรื่องนะ นำพาไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะ นำพาไปสู่สิ่งที่มั่นคง นำพาไปสู่สิ่งที่สว่างสดใส สิ่งที่แฮปปี้ มั่งมีมั่งคั่งนะ ความเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นในขณะเดียวกันนะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนาะ ฟังก็มองว่าเป็น Angels นะ ลักษณะนี้ก็คือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีคุ้มครอง สิ่งที่คุณอธิษฐาน สิ่งที่คุณคิดหวังไว้เนี่ย มันจะได้รับการตอบรับนะคะ ความทุกข์ความเศร้าที่มีนะ มันจะหมดไปนะคะ Ten of Swords ฟังมองว่า เอ่อมันจะเปลี่ยนแปลงจาก Ten of Swords ไปสู่ Ten of Coins อ่ะ มันจะเปลี่ยนแปลงจากความเจ็บปวดที่สุด กลับไปสู่ความแฮปปี้ ความมั่งมี ความฟู ความพร้อม ความบริบูรณ์ที่สุดนะคะ มาดูสิ ไพ่อยากจะสรุปคุณว่ายังไง ทำไมอะลูกน้องหมางอแงจัง Two of Cups นี่ โอเค ถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะ คุณอาจจะจบจากรักหมักเก่า แล้วก็ได้เจอกับ คู่ของคุณ คนที่เหมาะสมกับคุณ คนที่ support คุณอย่างเต็มที่ คุณที่เขาเรียกว่ากัลยาณมิตรสุดๆกับคุณอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าคุณเคยผิดหวังในเรื่องของคน ในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรบางอย่างมาเนี่ย คุณกำลังจะได้เจอในสิ่งที่ดีเนาะ ถ้าไม่ใช่เรื่องของความรัก คุณจะได้รับการ support อย่างที่สุดในการที่คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณต้องการ คุณจะได้ earn ได้รับในสิ่งที่คุณควรจะได้ นะ คุณจะมีกัลยาณมิตรที่ดีคุณจะได้ถ้าคุณได้มีการเปลี่ยนถ่ายโยกย้ายหรือว่าเปลี่ยนสถานะเปลี่ยน position หรือว่าโยกย้ายตำแหน่งงานอะไรก็ตามคุณจะไปเจอกัลยาณมิตรที่ดีสำหรับคุณที่นำพาคุณไปสู่ความมั่นคงอะนะอืม ดีจังเลยกองนี้ก็ดีนะคะทำต่อไปในสิ่งที่คุณ passion นะฟังรู้สึกว่าเหมือนคุณกำลังกังขาอะไรบางอย่างว่าสิ่งที่ฉันหลงไหลเนี่ย มันควรไหม อะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่ฉันรู้สึกอินมากๆกับมันเนี่ย มันถูกทางหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยฟังรู้สึกว่าคุณมองแบบนั้นเหมือนกันนะแต่คุณอย่าไปคิดแบบนั้นเลยในเมื่อคุณชอบมันมากๆคนเราถ้าทำอะไรในสิ่งที่มันรักมันหลงมากๆแล้วเนี่ยมันไม่มีทางที่มันจะ มันจะแย่หรอกมันจะมีแต่ลึกขึ้นลึกขึ้น และความ specialist มันเป็นอะไรที่มันไม่ได้มาง่ายๆสำหรับคนทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นจงภูมิใจในตัวคุณเข้าไว้แล้วก็การเปลี่ยนแปลงใดๆที่เกิดขึ้นเนี่ย จง อย่ากังวลกับมันมาก เปิดรับมันเนาะแล้วก็ ปล่อยให้มันจัดการในตัวของมันเองแค่รู้เอาไว้ว่ามันกำลังจะสิ้นสุดความแย่ๆที่สุดของคุณแล้วมันกำลังจะจบแล้วหรือการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันทำให้คุณ ก้าวผ่านสิ่งที่คุณรู้สึกว่าไม่โอเคไปแล้วอ่ะ นะคะวันนี้ขอบคุณมากสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะขอให้คุณมีความสุขมากๆนะแล้วก็ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ฟังด้วยขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ